สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกรกนก เวชพิทักษ์
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนิตยา มหาไทย
และกับผม นายนิรุจน์ แสงลี ระดับชั้น ปวช สาม แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยการอาชีพคำม่วง วันนี้จะมานำเสนอการเข้าใช้งานการสร้างเว็บไซต์นำเสนอข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนบ้านท่างามด้วย Google Site ชิ้นงานนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาโครงงาน
วิธีการเข้าชมเว็บไซต์จะมีอยู่ สอง ขั้นตอน สามารถเข้าผ่าน ยู อาร์ แอล หรือสแกน คิว อาร์ Code เมื่อเข้าไปยังเว็บไซต์แล้ว จะพบหน้าแรกของเว็บไซต์ เว็บไซต์นี้ เป็นระบบข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนบ้านท่างาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง
สำหรับหน้าเว็บไซต์ของเราจะประกอบไปด้วย สาม ส่วน ส่วนที่ หนึ่ง ส่วนหัวเว็บ ส่วนที่ สอง ส่วนของเนื้อหา และส่วนที่ สาม ส่วนท้ายคือ ข้อมูลการติดต่อของผู้ดูแลเว็บไซต์ ยกตัวอย่างเช่น ข้อมูลทั่วไป ข้อมูลทั่วไปจะประกอบไปด้วย ตราสัญลักษณ์โรงเรียน รหัสโรงเรียน สิบ หลัก ชื่อสถานศึกษาภาษาไทย ชื่อสถานศึกษาภาษาอังกฤษ
ถ้าเราอยากทราบข้อมูล เราสามารถคลิกแถบข้อมูล เพื่อเข้าไปดูได้เลย สำหรับการนำเสนอวิธีการเข้าใช้งาน การสร้างเว็บไซต์นำเสนอข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนบ้านท่างามด้วย Google Site ก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ